เด็กชายศักดิ์สิทธิ์วงศ์ชมพู ภูมิใจเสนอ ของอร่อยเมืองกำแพงเพชร เฉาก๊วย ผัดเห็ด ผัดกะเพราหมูกรอบกรอบกรอบ กล้วยปิ้ง มะพร้าวเป็นรูปมะละกอ ต้มหมู ปลาหมึกย่าง
เออตัวใหญ่เลย
เฉาก๊วย น้ำสับปะรด ขาหมูย่าง อร่อย โครงหมูย่าง อร่อย ผัดกุ้ง
อร่อย
ฉู่ฉี่ปลาไข่หงส์
ไข่เหี้ย
ลองกอง
อ้าว
น้ำส้มแช่แข็งแข็งแข็ง เฉาก๊วย ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก็ลองไปชิมดูนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ผัดมะละกอใส่กุ้งใส่หมูขนมชั้น ต้มเค็มปากขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี